ปีนี้เพื่อนๆคนไหนได้โบนัสบ้างครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ จอห์นได้โบนัสจากผลงานที่ยอดเยี่ยมของเขานะครับ John receives a bonus for his excellent work. John received a bonus for his excellent work นะครับ John receives a bonus for his excellent work นะครับ จอห์นได้โบนัสจากผลงานที่ยอดเยี่ยมของเขานะครับ บริษัทจะจ่ายโบนัสได้ก็ต่อเมื่อบริษัทมีกำไรนะครับ เราใช้ประโยคนี้ครับ We got enough bonus because of the company's profit นะครับ We got enough bonus because of the company's profits นะครับ ก็คือเราได้โบนัสประจำปีเพราะบริษัทมีกำไรนะครับ ถ้าชอบก็เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ถ้าชอบหนังสือกดซื้อที่ได้ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ขอบคุณครับ